เอาละครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้ครับเราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดสุ่มนะครับ เจ้าตัวละครปูบอมนั่นเองนะครับ ปูบอม ปูบอมนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวที่บอกเลยว่าครับ ว่าเป็นตัวพลิก meta ของเกมนี้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันโอเคมากเลยนะ ใครพลาดนี่แย่เลยนะฮะ ต้องมีนะครับ ตัวนี้ตรงนี้ต้องมีนะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับผม มา ตอนนี้นะครับ ตั๋วของผมเนี่ยมีทั้งหมด สองร้อยสามสิบแปด ใบนะครับ ผมก็แน่นอนเลยว่าหวังว่าจะได้ก่อนการันตีนะครับ จะได้มาเปิดตัวอื่นที่ถือว่าเป็นตัวดีเหมือนกันอะไรเงี้ย ให้เพื่อนๆดูเล่นนะครับ ใน อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วนะ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกจะมาหรือเปล่า ขอให้มันได้ใบแรกนะครับ ผมจะ สิบครั้งแบบกดทีละใบ ฮึบหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว วิ่ง
ふく。
อ้อสอง
タンクトップタイガー参上。
โอ้ไม่มา มาดีมาดี สาม
正義の自転車乗り
โอ้โหมูเมงไรเดอร์
無面ライダー。
สี่
タンクトップタイガー参上。
ไม่มาครับ
もう逃げ場はないぞ。
ห้า ยังไม่มาเลยทุกคน อืม มา หก
ふく。
โอ้บายบายเลย เจ็ด
間もなく砲撃態勢が整いますが。
ทีนี้ละใกล้ละ แปด อื
間もなく砲撃態勢が整いますが。
ม อันนี้ตัวที่เก้าแล้วนะครับ ตัวที่เก้า มา
暴れられるのも面倒だしな。
เออเป็นตุ่น อ่า ครั้งต่อไปนะครับ มีโอกาสได้นะครับ เอาละ ทีนี้แหละ ต้องมาแล้ว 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 มาแล้วครับ โอ้โห เป็นตัว เอส อาร์ คือบอลทอง โยกดิ เอาใหม่ เอาแบบเป็นสิบทีละสิบเลยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม มาแล้วครับ เฮ้ย ลุ้นครับ ลุ้นครับ มา ฮึบ ดึง ชึบ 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 เฮือ เอส อาร์
我々は数が増えすぎた。
ใบที่ยี่สิบแล้วนะครับผม
よって地上をいただくことにしたの。
โอ้แย่เลย มาครับผม สามสิบ มาแล้ว มาแล้ว ไม่มาครับผม
来なさいあんたたち。
เป็นยุงซะงั้นเลย
溜め込んだジュースを。
ผมว่า อันต่อไปละ ต้องมาละ ตัวต่อไป ชุบ มาแล้วครับ ตัวละครสีทองเป็นแสง อ้าว ไม่ใช่ โอ้โห เป็น เอส อาร์ อีกแล้ว
行くか。
เฮือ
噂の尻尾を掴んでやる。
โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว มาครับ ไม่รอช้า ไปต่อแล้ว
早速調査を始めますか。
โอ้ ได้มัสเจงเฮ้ยสีทองมาโอ้ ปูบอมบ้าครับ อาชูล่าคาบุโตะ
これはお前らの求めた新人類の完成形なんだぜ。
เฮ้อเศร้าเลยดิ โอ้โหไม่ โอ้ยแย่แล้วโอ้โห ได้สีทองแล้วเป็นอาชูล่าคาบุโตะแบบนี้นี่ ไม่เหมาะแล้วนะครับไปห้าสิบใบแล้วนะห้าสิบใบ มาลุ้นกันครับและกูนจะเกลือกันอีกไหมครับวันนี้ นะเปิ้งผู้นะครับชื่อภาษาจีนของเจ้าตัวนี้ ต้องเอ่ยชื่อเขาเอาแล้วครับ มาครับเฮ้ยสีทองสองตัวติดมา โอ้มา มา เอื้อ เอ็น เอส อาร์ ไม่ได้แล้วจีนอสคุงมาทำไม
焼却。俺は埼玉先生の弟子、
เอ อ
サイボーグのジェノスだ。
มาไหมมาไหม เอื้อไม่มา หกสิบแล้วเจ็ดสิบใบมา เฮ้ยไม่มาฟรูบุกิ
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
อ๋อ มาทำไมเนี่ย อ่ะผมว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันต้องมาละมันต้องมาแน่ๆเลย มานะครับหนึ่งสองสามไปแล้วครับทุกคนมามาจ้องดีๆนะครับจะมาแล้วจะมาแล้วฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอส อาร์ เออ ไม่ เออเป็นสมายแมน ไป เราไม่ยอมแพ้เราไม่ยอมแพ้ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออคือเออคือเออคือฟูบุกิอีกแล้ว
地獄の吹雪と言った方がわかる。
โอ้โหนี่มันเพิ่มเลทสุ่มตั๊กแตนวะเนี่ยมีแต่ตั๊กแตนเต็มไปหมดเลย มา ไปต่อครับผมฮึบมาแล้วมาแล้ว ดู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 โอ้โห เป็นตัว เอส อาร์ อีกแล้ว
俺は
โอ้แม็กไซฟอร์เฮ้ยโอ้โหสองตัวนึกว่าจะเป็น
ヒーロー。
เอส เอส อาร์
そんな殺気に気づかぬと思う。
อือเป็น อี ไอ เฮ้ยผมว่าเราต้องพักก่อน โอ้ยไปร้อยกว่าใบแล้วอะทุกคนคือไม่มีใครเปิดเลยมีเราเปิดอยู่คนเดียว โห ไปหนึ่งร้อยใบแล้วครับทุกคน มาฮึบมาแล้วมาแล้วครับทุกคนมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับมาอุ้ยสีทองโอ้โห อ๋อ โอ้ปูบอมมาแล้วครับใบที่หนึ่งร้อยยี่สิบโอ้โหปูบอมมาแล้วโอ้ เจ๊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 แบบหลอกๆโอ้ เรียบร้อยเฮ้ย หนึ่งร้อยสิบใบ เย้ โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ ในที่สุดผมก็ได้รับปู่บอมมานะโดยใช้ไปเพียงหนึ่งร้อยสิบใบนะครับโอ้โห ตบมือให้หน่อยครับ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า มา เราก็มาอัพปู่บอมกันเลยนะในตัวละครที่ผมวางแผนว่าจะโละทิ้งนะครับ
竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
ผมว่าจะโละ นี่ครับเจ้าบีสคิงออกไปนะครับเนื่องจากบีสคิงเนี่ยเป็นตัวละคร เอส อาร์ เท่านั้นนะครับแล้วก็เราเอาไปยืนในโรงฝึกเนี่ยมันจะได้เลเวลน้อยนะครับเพราะงั้นเนี่ย ผมแนะนำนะครับใครมีตัวละครเจ้า อ่า เอส อาร์ นะอยู่ในโรงฝึกนะให้เอาออกนะครับผมบายนะครับ ลาก่อน พุ่ม เลเวลแชร์เป็นหนึ่งร้อยสี่นะเพื่อความรวดเร็วเนี่ยผมเอาเข้าโรงฝึกเลยแล้วกัน นี่ครับผมเตรียมช่องไว้หนึ่งอันแล้วนี่ครับปูบอมขึ้นไปเลย อ่า นะครับทีเดียวเลเวลหนึ่งร้อยสี่
こんなに強くなったんですもの。
แต่ถึงเราจะทำให้เลเวลมันหนึ่งร้อยสี่ยังไงนะ เราก็ต้องเอ่ออัพของให้มันด้วยนะครับผม อ่าเราก็ใช้คอปูบอมแล้วทีนี้ คือนี่คอปูบอมเราต้องมีครบสายนะครับ ต้องมีครบสายเพราะงั้นเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างครับอ่า นี่ครับผมจะจัดเป็นแบบนี้นะครับ เอาสีน้ำเงินเนี่ยใช้ จี โฟร์ แทนไปก่อนเนาะเนื่องจาก จี โฟร์ เป็นตัวละครสายเทคนิคตัวเดียวนะที่ผมมีนะครับทีแล้วเนี่ยคนที่เขาเล่นกันเนี่ยเขาจะใช้ G-Nos นะครับผม นะหรือว่าอัศวินขับเคลื่อนนะใช้สองตัวนี้ นะครับผม ปูบอมเนี่ยเป็นพวกแทงนะเรา ควรจะไว้ข้างหน้านะครับผม ตัว damage ไว้ข้างหลังประมาณนี้จากทีมประมาณเนื่องจาก skill ปูบอมเนี่ยมันจะมีการลด การฟื้นฟูเลือดนะครับแล้วมันจะส่งสถานะได้ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ย มันก็ใส่เซตนี้ได้นะเรสอัพดาวก่อนนะครับให้มันมี skill passive นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไป review skill กันเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับจัดทีมแบบนี้นะ พลังสิบสองล้านเดี๋ยวเราไปลองดูไปตีคนพลังเยอะๆหน่อยนะ สิบแปดล้านยืนอยู่ไหมเนี่ยลองนะสิบแปดล้านอ่ะผมสิบสองล้านลองมาดูกัน จี โฟร์ ตีนะครับให้ทัศมกิลง ulti ฮึบ
消えて。
นี่ครับผม นี่ครับปูบอม ulti มาแล้วครับ ฮึบ อ่า
次は頭取ってあげる。
นี่โอ้โห โอ้โหกันยุงแดงได้ครับกันอันติยุงแดงแบบ คนพลังยี่สิบล้านได้ ถือว่าโหดอยู่นะ นี่ครับ ยุงแดงตีไม่เข้าเลยนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวพอ turn ใหม่เนี่ยมันก็จะสร้างเกราะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะ ตัวพลิก meta จริงๆนี่ยุงแดงเขาไล่โจมตีตั้งแต่ turn แรกนะครับผม เพราะว่าเป็นยุงแดงห้าดาวม่วงนะครับ อือหือเกือบตาย นะครับยุงแดง ตีนะครับสงสัยว่าปูบอมไม่ตายใช่ไหมปูปูบอมมันมี skill ไม่ย่อท้อหนึ่งครั้งนะครับเพราะงั้นเนี่ย ทำให้มันสามารถยืนได้นะครับผม จี โฟร์ นะครับ ฮึบ ฮึบ ปึ๊บนะ โอ้โหคูเอสึเขายังโหดอะตีไม่เข้าเลยผมตีไม่เข้าเลย
不愉快消えて。
มา ปูบอม หายครับ ฮึบฮึบ ฮึบ นะครับ ดูไม่ออกเลยติดบัฟหรือเปล่านะครับผม พอ
次は頭取ってあげる。
ฮึบ อือหือโดนอันติไป สงสัยต้องไปลองกับ monster นะครับผม อย่างเงี้ยคือตัวหลัก โดนลดฟื้นฟูนะครับผม แต่ว่าตัวอื่นไม่โดนนะ ผมว่าใส่เซตนี้น่าจะสะท้อนไม่ได้ส่งสถานะไม่ได้นะครับผม แต่ถือว่าถึกขึ้นเยอะเลยครับทีม นี่ครับแม้ว่าปูบอมตายไปแล้วนะครับแต่ความสามารถของคอเขาเนี่ยยังอยู่นะครับผม นี่นี่คือผมพลังสิบสองล้านนะสู้กับคนพลังยี่สิบล้านนะครับผม ถือว่าแบบว่า ดูเวอร์มากอะ โดเด
不愉快、消えて。
นี่ครับผมถ้ายุงแดงเขาเอาทัตสึมากิผมไม่ตายเงี้ย รับรองอยู่ยาวๆนะครับผม แต่วัคซีนแมนเนี่ยโอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะมีซอมบี้แมนด้วยเอาไว้ล่อยุงนะครับโอ้โห
次は頭取ってあげる。
ตายไหมตายไหมทัดตายไหม เออโอ้โหทัดไม่ตายอ่ะเพราะว่ามีโล่ปูบอมนะครับ คอยป้องกัน โคตรโกง ใช่ครับอันนี้เป็นเซิร์ฟไต้หวันนะครับผม อืม เอาละรอบนี้รอบนี้โล่ปูบอมจางไปแล้วจะรอดไหมเอ่ย อ่า ไปครับ จี โฟร์ ปึ๊บ ปึ๊บอืมโอ้โหราชาเทนลึกเกือบตาย เอาลืมคำนวณลูกบอลไว้นะครับผม แย่แล้วลูกบอลพลังงานทัดไม่ได้ใช้อันตินะตานี้ อืม อย่างนี้มองเท่งมีโอกาสมองเท่ง
次は頭取ってあげる。
อ่าทัตสึมากิของผมไม่ เฮ้ยเฮ้ยมีแววแพ้ ฮ่อฮ่อฮ่อ โอ้โหเกือบตายแล้วเกือบตาย
次は頭取ってあげる。
เพื่อจี โฟร์ โดนอัดเข้าไปเกือบล่วงนะครับเกือบล่วง เอาละครับการสู้สูสีมากเลย มาให้ติดไฟก็ยังดีฮึบ มา คือมาแล้วฟินิกซ์ ทะลุโลก อันนี้คือพลังเขาเยอะกว่าผมมากเลยนะ ยังแบบว่าเกือบชนะเลยนะครับผม
もう一回集中から出直したらどうかしら。
ถือว่าโหดมากเลยนะครับคอนี้ จริงแล้วถ้าผมไปสู้กับทีมเมื่อกี้แล้วเราใช้แบบเดิมๆนะครับสมมติว่าใช้ แบบเดิมๆยุงแดงแล้วก็ เกียโรแบบนี้นะครับถ้าเราไปใช้คอเกียโรนะครับ แบบนี้เลย นะครับพลังเยอะกว่าเดี๋ยวนะสิบสี่ล้านโอเค เดี๋ยวนี้ลองมาใช้คอเกียโรนะสู้แต่ว่ามีตัวละครปูปอมนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะครับ มาครับ จี โฟ เปิด เออ นะครับ
不愉快
อาซัมกิอันติครับผม
消えて。
มามาสู้แบบคอเกียโรบ้าง นี่ครับการ ulti ของบูบอมจะทำการลดการฟื้นฟู เอช พี นะครับผม อัตราติดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า มันโกเกสึน่าจะมีตัว skill ป้องกันสถานะนะครับเลยไม่ติดนะครับผม ตัวหลักเนี่ยจะมีโอกาสติดอยู่ที่
次は頭取ってあげる。
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ตัวรองเนี่ยตัวอื่นที่มันตีเนี่ยโอกาสติดจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเดี๋ยวมาลองดู นะครับสังเกตว่าทัตสึมุกิเนี่ยเริ่มนะใกล้ไปนะครับน่าจะยืนได้ไม่ถึง turn ที่สองเหมือนเมื่อกี้นะ อ่า turn ที่สี่ดิ turn ที่สี่เมื่อกี้ทัดอยู่ได้ถึงนะ แต่แล้วทีมนี้เราเล่นให้ชนะได้นะครับถ้าเราเอาทัตสึมุกิหลบยุงแดงนะครับ ก็จะสามารถอยู่ได้นานขึ้นนะครับ มาครับผม
不愉快
ทัตสึมุกิ ulti ฮึบ
消えて。
มาครับผม การฟื้นฟูการฟื้นฟู ฮึบ อ่านี่ครับติดไหมติดไหม ติดลดการฟื้นฟูไหมไม่ติดนะครับ เดี๋ยวสงสัยต้องไปลง ทดสอบกับ monster นะครับทดสอบกับคนไม่ค่อย work
取ってあげる。
เออ นี่ครับสังเกตนะครับ turn ที่สองคือตัวละครหายเกือบหมดเลยนะเพราะว่าไม่ใช่คอปูบอมนะครับ damage นี่คือแบบว่า ลดไปเยอะมากนะครับถ้าเราใช้ปูบอมนะ นี่ครับผม ติดไม่ย่อท้อหนึ่งครั้งนะครับสำหรับอ่า skill passive มัน
次は頭取ってあげる。
สวัสดีครับผู้ติดตามใหม่นะครับอ่า อ่านภาษาจีนออกนะครับอ่านออกนะครับ
次は頭取ってあげる。
มาครับผม ก็สังเกตนะครับว่าตัวละครเนี่ยจะหายตายหมดนะครับ ไม่รอดนะครับถ้าเทียบกับเมื่อกี้เนี่ย ฟอร์มสู้สู้ทีมมาตอนเมื่อกี้เรา มีโอกาสชนะสูงกว่านะครับ
こんなに
อ่าถ้าสมมติเราจัดทีมหน่อยเราเอาตัว ทัดหลบมาตรงนี้นะแล้วเราใช้คอปูปอมนะครับผม ปุ๊บแล้วเราก็เอาตัวซอมบี้แมนมาแบบนี้นะ นะอย่างนี้นะเอาซอมบี้แมนมาล่อยุงตรงนี้ นะครับอันนี้น่าจะ โอเคนะครับผม
不愉快消えて。
อ่านี่ครับ โอ้บอมอันตินะฮะ ก็ไม่ติดลดการฟื้นฟูนะครับผมว่าติดยากอยู่นะ ถ้าสมมติว่าเอามาเล่นในการต่อสู้จริงๆเนี่ย
次は頭取ってあげる。
นี่ครับเวลาโดนซอมบี้แมนปุ๊บมันก็จะ ยังไงอยู่ได้นานขึ้นนะครับ เอาซอมบี้แมนมาล่อ นี่ครับซอมบี้แมน นี่คีโฟฟันเข้าไปครับผม
不愉快
ทัศมกิ ulti นะครับความแรงตอนนี้อยู่ที่ทัศมกิเลยนะแล้วก็ระเบิดสนามพลังนะครับผม
消えて。
ฮึบฮึบ โดนนะฮะ ไม่โดนนะลดการฟื้นฟู
次は頭取ってあげる。
มาครับผมเกียร์โดนเข้าไปครับยังไม่ตายนะครับถึกอยู่ถึกอยู่ นี่ครับ turn ที่สามนะครับยังไม่มีตัวตายนะครับเมื่อกี้ turn ที่สามนี่คือแพ้นะครับตายหมดแล้วนะ อันนี้ยังแบบว่ายังมีตัวอยู่นะครับครบเลยนะ อ่าปุ๊บ นะครับ อ่านี่ครับลดการฟื้นฟูนะสังเกตนะเมื่อกี้ ปุ๊บ ตอนนี้ถูกส่งสถานะไปยังยุงนะครับอ่าเห็นไหม รูปสัญลักษณ์อ่าเจ้าตัวเครื่องหมายบวกนะครับ นะครับลดการฟื้นฟูสอง turn นะครับ ถูกส่งสถานะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็หมายความว่าการลดการฟื้นฟูเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับก็คือสถานะจะถูกส่งไปยังตัวที่อยู่ข้างหลังด้วยนะครับ ก็เพราะงั้นเนี่ยปูบอมนะครับเซตที่เหมาะสมนะก็น่าจะต้องใส่เจ้าตัวลดการฟื้นฟูนะครับแล้วก็ให้มันใช้ skill นะครับการดูดเลือดของมันเนี่ยจะ น้อยลงมากนะความสามารถของ skill นะครับก็ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาไปเล่นกับ monster แล้วค่อยๆอธิบายทีละ skill นะครับผม นะครับ อันนี้ครับเห็นไหมระเบิดทัตสึมากิรัวๆนะครับ คือชนะแบบดูแบบง่ายง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เพื่อนลองสังเกตดูว่าเมื่อกี้คือแบบ turn สามนี่แบบลากเลือดนะครับตายหมดเลยนะใช้คอเกียโรนะแต่พอเปลี่ยนมาใช้คอปูบอมแล้วเป็นปูบอมที่ยังไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะครับ
不愉快。消えて。
กลับกลายเป็นแบบจะชนะแบบ easy easy เลยนะครับผม อืม เนี่ยครับ นี่พลังสิบสองล้านนะครับชนะสิบแปดล้านเนาะ ก็ โกงใช้ได้เลย นะครับ โอเค วันนี้ไปแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนครับบ๊ายบายครับ